Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ เผยออกมาแล้วสเปคของ Vivo Y55s 5G มือถือกล้อง 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับแบตสูงสุดถึง 6,000 มิลลิแอมป์มีราคาอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทครับ vivo เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ นั่นก็คือ Vivo Y55s 5G ซึ่งเป็นมือถือที่มีสเปคโดยรวมจะรองรับการใช้งานในปัจจุบันได้แบบสบายๆ และมีจุดเด่นอยู่ที่หน้าจอเป็น Full HD+ มาพร้อมกล้องคู่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แถมยังเป็นมือถือที่มีแบตเตอรี่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ vivo เคยผลิตมาด้วย โดยยัดมาให้แบบจุกๆ ถึง 6,000 มิลลิแอมป์ครับ ใช้กันยาวๆแบบข้ามวันไม่ต้องห่วงเลยครับ เปิดราคาในจีนเบาๆอยู่ที่ 1,699 หยวน หรือประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นเองครับ Vivo Y55s ตัวนี้ชื่อจะซ้ำกับตัวที่ผลิตในปี 2017 นะครับ และมีหน้าจอ Panel LCD ขนาด 6.58 นิ้ว ความละเอียด Full HD+ รองรับ DCI P3 ให้สีสันสมจริง ใช้ดีไซน์ notch แบบหยดน้ำสำหรับวางกล้องเซลฟี่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลครับ ตัวเครื่องด้านหลังจะเป็นขอบแบบโค้งมนครับ 3D จับเข้าอุ้มมือได้ง่ายถนัดและขนาดอยู่ที่ 163.87 คูณ 75.33 และคูณ 9.17 มิลลิเมตรครับ และมีน้ำหนักอยู่ที่ 199 กรัม ถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ที่ให้มาก็ถือว่าน้ำหนักเบาเลยครับ ตัวเครื่องจะมีอยู่ 3 สีก็คือ สีชมพู สีฟ้า และก็สีดำนะครับ เป็นรุ่นแรกของค่าย vivo ที่ยัดแบตเตอรี่ให้มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์ใช้งานกันง่ายๆ แบบ 1-2 วันจนลืมชาร์จไปเลย โดย vivo เคลมว่ามือถือรุ่นนี้จะสามารถ standby ได้ถึง 35 วัน ดูไฟล์วิดีโอในเครื่องต่อเนื่องได้ถึง 20 ชั่วโมง และเล่นเกมได้ต่อเนื่องได้ถึง 13 ชั่วโมง นำทางได้ 21 ชั่วโมง และฟังเพลงต่อเนื่องได้ถึง 160 ชั่วโมงเลยครับ เรียกว่าฟังกันจนหูดับตับไหม้ไปข้างหนึ่งเลยครับ แต่ตอนชาร์จก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะรองรับระบบชาร์จแค่ 18 วัตต์เท่านั้นเองครับ สเปคใช้งานทั่วไปแบบไม่มีปัญหา โดยจะใช้ชิป Dimensity 700 ครับ รองรับการเชื่อมต่อแบบ 5G แบบ Dual Mode จะมาพร้อมความจุในตัวเครื่องแบบ UFS 2.1 ขนาด 128 กิกครับ มาพร้อมแรมแบบ LPDDR4X ขนาด 8 GB และยังมีเทคโนโลยีที่สามารถเพิ่มแรมได้เพิ่มอีก 4 GB จะกลายเป็น 12 GB ไปเลยครับ ส่วนกล้องหลังทั้งหมดจะมี 2 ตัวประกอบไปด้วย กล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f 1.8 และก็กล้อง Macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล f 2.4 มาพร้อมโหมดถ่ายรูปแบบมากมายทั้ง Night Mode Night Selfie และการถ่ายวิดีโอกล้องหน้า กล้องหลังพร้อมกันและอื่นๆ สเปคของ Vivo Y55s 5G ผมจะกล่าวมาแค่บางจุดเท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ สามารถดูได้ที่รูปที่ขึ้นให้ตอนนี้เลย รุ่นนี้จะใช้หน้าจอ LCD ขนาด 6.58 นิ้ว ความละเอียด Full HD+ อัตรา Refresh Rate 60 Hz แล้วก็ใช้ชิป Dimensity 700 ครับ กล้องหลังจะให้มาอยู่ 2 ตัว พร้อมกับกล้องหน้า และจะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ ตัวนี้จะอยู่ด้านข้างนะครับ มาพร้อมรูหูฟัง 3.5 มม.และแบตเตอรี่ 6,000 mAh รองรับการชาร์จไวอีก 18 วัตต์ครับ แล้วก็จะใช้ระบบ Android 11 ครอบด้วย OriginOS 1.0 ครับ Vivo Y55s 5G จะวางจำหน่ายที่จีนภายในเดือนธันวาคมนี้ครับ โดยจะมีราคาอยู่ที่ 1,699 หยวน หรือประมาณ 9,000 บาทครับ ส่วนจะวางขายในประเทศอื่นหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามข้อมูลกันอีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปไอทีใหม่ๆ ที่อัปเดตก่อนใครได้เลยครับ